ดีค่ะน้องๆทุกคนนะคะ วันนี้นะคะก็มาพบกับครูพี่เบลใน Today Chem Quiz and Answer นั่นเองนะคะ วันนี้เรามาอยู่ที่คลิปแรกกันพี่จะมาเฉลยนะคะ Today Chem Quiz ที่ 4 ที่พี่ได้ลงไปนะคะ ถ้าเกิดว่าปกติเนี่ยน้องๆเนี่ยได้ติดตามทางช่องทางของพี่นะคะก็จะเห็นว่ามีการอัปเดตนะคะคำถามนะคะโจทย์เกี่ยวกับเคมีอย่างเรื่อยๆนะคะแล้ววันนี้ก็จะเป็นคลิปแรกที่พี่จะมาเฉลยกันนะคะ โดยก่อนอื่นเรามาดูกันก่อนว่าโจทย์เนี่ยเขาว่าอะไรบ้างนะคะ เลขอะตอมของ x และ y เท่ากับ 31 และ 38 ตามลำดับ เลขออกซิเดชันของธาตุทั้งสองควรเป็นเท่าใดในสารประกอบ และสารประกอบระหว่าง x และ y ควรมีสูตรเป็นอย่างไรนะคะ choice นะคะ ข้อกอไก่เขาจะบอกว่าบวก3บวก2ไม่เกิดสารประกอบนะคะ ขอไข่ลบ5บวก2นะคะ สารประกอบที่ได้เนี่ยก็จะมีสูตรเป็น y 5 x 2นะคะ คอควายลบ3บวก2นะคะ y 3 x 2นะคะ งองูบวก3ลบ2 x 2 y 3และจอจานลบ1บวก2 y x 2นะคะ ทีนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะมาดูกันนะคะว่าวิธีทำเนี่ยหรือ answers เนี่ยคืออะไรนะคะ เดี๋ยวพี่ขออนุญาตเปลี่ยนหน้าเนาะเป็นหน้าที่ไม่มีช้อยก่อนนะคะก่อนอื่นนะคะเราสังเกตเห็นเนาะว่าเลขอะตอมเนี่ยของ x เนี่ยค่ะเขาจะมีค่าเท่ากับ31นะคะ ส่วน y เนี่ยเท่ากับ38นะคะแล้วก็คำถามแรกนะคะที่เขาถามเนี่ยก็คือว่าเลข oxidation ของธาตุทั้งสองเนี่ยเป็นเท่าไหร่ในสารประกอบนะคะปกตินะคะ เวลานะคะที่เราจะมาคิดนะคะเลข oxidation ของธาตุเนี่ยนะคะเราเนี่ยก็จำเป็นที่จะต้องรู้สิ่งที่เรียกว่าประจุก่อนนะคะเพราะอะไรนะคะปกติเนี่ยถ้าน้องจำได้นะคะเลข oxidation number เนี่ยค่ะของธาตุเนี่ยค่ะเขาจะมีค่าเท่ากับประจุของธาตุนะโดยนะคะธาตุนี้ค่ะจะต้องอยู่ในรูปไอออนนะคะที่เสถียรนะคะโทษทีค่ะที่เสถียรนะคะนะคะทีนี้เรามาดูกันนะคะเวลาที่เราจะทำสารประกอบเนาะนะคะเราก็ต้องมาเขียนอย่างนี้ใช่ไหม x y ทีนี้เนี่ยก่อนอื่นเนี่ยเราไม่รู้เลยเนาะว่าสารประกอบเนี้ยเฮ้ยมันเป็นสารประกอบไอออนิกหรือโคเวเลนต์นะคะคือถ้าปกติเนี่ยน้องๆถ้าสมมติเนี่ยมันเป็นสารประกอบที่เรียกว่าไอออนิกเนี่ยสูตรมันก็จะไขว้ได้เลยเนาะสมมุติว่า x เป็นโลหะนะคะ y เป็นอโลหะอย่างเงี้ยนะมันก็จะเป็นอย่างเช่นบวก1ลบ2อย่างนี้ใช่ไหมไขว้ได้เลยใช่ไหมแล้วก็เป็น1ถูกไหมแบบนี้นะคะสูตรเนี่ยมันก็คือ x 2 y อย่างนี้ถูกไหมคะทีนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าเขาเนี่ยเป็นสารประกอบที่เรียกว่าโคเวเลนต์เนี่ย เลข oxidation มันจะไม่แน่นอน มันขึ้นอยู่กับว่า เฮ้ย ธาตุไหนอะค่ะ มี N มากกว่ากัน อย่างเช่นสมมุตินะ ถ้าเราจำได้เนี่ย OF2 นะคะ ใน quiz แรกที่พี่ใส่ไปเนี่ยค่ะ F เนี่ยเขามี EN มากที่สุดในตารางธาตุใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยพอ EN เขาสูงมากกว่า O เนี่ยค่ะ จะทำให้เวลาที่เราคิดเลข oxidation ของธาตุเราต้องยึด F ก่อนเป็นหลัก ทำให้ F เนี่ยค่ะมีประจุนะคะ -1 นะคะ ส่วน O เนี่ยค่ะ จะมีประจุนะคะเป็นเท่าไหร่คะน้องๆ เป็น-2 เอ้ยเป็น+2นะคะอ่ะเพราะอะไร เพราะว่าในสารประกอบอะค่ะ net นะคะ oxidation number หรือประจุสุทธิเนี่ยเขาต้องรวมกันได้0ถูกไหมคะ แบบนี้นะคะ โอเค ทีนี้เนี่ยเราก็ assume ทำเป็นว่าเฮ้ยเราไม่รู้ก่อนว่าไอ้เจ้า x กับ y เนี่ยเป็นสารประกอบอะไรนะคะ แต่ว่าสิ่งที่เราเนี่ยจำเป็นที่จะต้องมารู้ก็คือว่าเฮ้ย ถ้าเกิดว่าเราไม่รู้แล้วเนี่ยเอ้ยเราจะทำยังไงต่อนะคะ นะคะ สำคัญเลยเนี่ยคือเขาเนี่ยบอกสิ่งที่เรียกว่าเลขอะตอมมาถูกไหมคะ เราก็ต้องนำเลขอะตอมเนี่ยค่ะมาจัดเรียงอิเล็กตรอน แล้วก็น้องก็จะเกิดคำถามสงสัยว่าเอ๊ะทำไมเลขอะตอมเนี่ยค่ะมันถึงจัดเรียงอิเล็กตรอนได้นะคะ เรา assume นะคะ สมมุติเลยนะคะ โจทย์เนี่ยเขาไม่บอกใช่ไหม นะคะ ว่ามันอยู่ในรูป ไอออนหรืออะไรก็ตาม เราก็ assume ว่าเนี่ยอะตอมเนี่ยค่ะ ของ x กับ y นะคะ มีความเป็นกลางทางไฟฟ้า พอมีความเป็นกลางทางไฟฟ้าเนี่ย สิ่งที่เราจะได้ก็คือเป็นไงคะจำนวนอิเล็กตรอนของธาตุนะคะ จะต้องเท่ากับจำนวนโปรตอนนะคะอ่ะแล้วถ้าน้องๆจำได้เนี่ยจำนวนโปรตอนในนิวเคลียสของธาตุเนี่ยค่ะจะมีค่าเท่ากับเลขอะตอม ถูกไหมคะแบบนี้ นะคะ แบบนี้นะคะ อันนี้เราเก็ตแล้วเนาะนะคะอ่ะทีนี้นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย x เนี่ย เขาก็จะมีเลขอะตอม 31 ซึ่งมีค่าเท่ากับจำนวนอิเล็กตรอนเหมือนกัน นะคะ ในทำนองเดียวกัน y ก็คือเป็นไงคะ 38 ถูกไหมคะอ่ะนะคะ ทีนี้นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะมาจัดเรียงกันเลยนะคะ อ่ะนะคะ เวลาเราจัดเรียงเราก็ต้องใส่เป็นไงคะอ่ะ2ก่อนใช่ไหมคะ2เสร็จ ต่อด้วย8นะคะ อ่ะนะคะ10นะคะก็18 8นะคะลงท้ายด้วย3อ่ะทีนี้นะคะอันข้อนี้นะเฮ้ยเราก็ต้องพอมีพื้นฐานเกี่ยวกับการจัดเรียงอิเล็กตรอนนะคะซึ่งถ้าน้องๆนะคะอาจจำได้เนาะปกติเนี่ยเวลาที่เราจัดเรียงอิเล็กตรอนเนี่ยแต่ละชั้นเนี่ยค่ะเราจะบรรจุได้มากที่สุดคือ 2n กำลัง2 นะคะโดยที่นะคะ n เนี่ยคือระดับชั้นนะคะมีตั้งแต่1เป็นต้นไปนะคะแบบนี้ปึ๊บปึ๊บปึ๊บเพราะฉะนั้นน้องสังเกตเห็นถ้าสมมุติ n เป็น1นะคะ จำนวนอิเล็กตรอนเนี่ยบรรจุได้2ถ้า n เป็น2นะคะจำนวนอิเล็กตรอนเนี่ยของชั้นที่2ก็จะบรรจุได้8แบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะอ่ะนะคะ ต่อนะคะทีนี้นะคะพอเป็น y y เป็น38ใช่ไหมคะ ก็จะเป็น2 8นะคะต่อด้วย18อะไรต่อคะ8นะคะและสุดท้ายนะคะก็จะเป็น2อ่ะเพราะฉะนั้นเรารู้แล้วค่ะว่าx นะคะ อยู่หมู่ที่เท่าไหร่คะน้องอยู่หมู่ที่3นะคะอ่ะนะคะแล้วก็ y อยู่หมู่ที่2ทำไมถึงเป็นอย่างนั้นจำได้ไหมเวลาที่เราจัดเรียงอิเล็กตรอนนะคะจำนวนตัวเลขทั้งหมดที่เราได้เนี่ย จะได้เป็นจำนวนคาบนะคะของธาตุนะคะอย่างเช่นสมมติว่าพี่บอกว่า x เนี่ย มี5ตัวเลขใช่ไหมคะก็คืออยู่ในคาบที่5นะคะส่วน y เนี่ยก็อยู่คาบที่5เหมือนกันนะคะ แต่ว่านะคะ ไอตัวเลขตัวสุดท้ายเนี่ยค่ะเขาก็เรียกว่าอิเล็กตรอนวงนอกที่สุดถูกไหมคะอ่ะ จำนวนอิเล็กตรอนนะคะหรืออิเล็กตรอนวงนอกสุดเนี่ยนะคะเราจะได้ เรียกว่าเป็นหมู่นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าสมมติเราจัดแล้วอิเล็กตรอนวงนอกสุดคือ3 x ก็คืออยู่หมู่ที่3 y นะคะได้เป็น2ก็คืออยู่หมู่2นั่นเองนะคะแบบนี้ถ้าน้องๆจำได้เนี่ยหมู่2กับหมู่3เนี่ยค่ะเขาเป็นโลหะทั้งคู่ใช่ไหมคะแล้วก็จากเมื่อกี้นะคะที่พี่บอกไปนะคะเลข oxidation number เนี่ยคือประจุของธาตุนะคะที่อยู่ในรูปไอออนที่เสถียรนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้า x เนี่ยค่ะเขาอยู่หมู่3เนี่ยก็ต้องมีประจุบวก3นะคะส่วน y เนี่ยก็ต้องมีประจุบวก2นะคะแต่ว่าที่นี้ค่ะ x กับ y เนี่ยค่ะเขาไม่สามารถที่จะเกิดสารประกอบด้วยกันได้เนาะเพราะว่า x เนี่ยค่ะเป็นโลหะถูกไหมคะ แล้ว y ก็เป็นโลหะ นะคะโลหะกับโลหะมันไม่มีสารประกอบ ที่จะสามารถเกิดขึ้นได้เนาะโอเคไหมนะคะซึ่งแตกต่างจากถ้าเป็นอโลหะกับอโลหะอย่างเงี้ยมันจะยังมีนะคะพันธะโคเวเลนต์หรือที่เรียกว่าสารประกอบโคเวเลนต์นั่นเองนะคะโอเคเนาะนะคะเพราะฉะนั้นนะคะข้อนี้ก็ตอบข้อกอไก่นะคะบวก3บวก2ไม่เกิดสารประกอบนั่นเอง โอเค ถ้าเกิดใครชอบก็ช่วย กดไลค์กดแชร์ให้พี่ด้วยนะคะวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ